ยามเฮ็ดขอนก็ออกดีดีเดะ ภูหน่วยนี้
ท่านผู้ชมครับ หลักการในการล้างเห็ดที่ดีนะฮะเชฟหมึกดำเขาบอกว่าต้องเอาไปแช่น้ำเกลือนะครับซึ่งการแช่น้ำเกลือตรงนี้จะทำให้มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่ทำให้รสชาติมันดีขึ้นไหม
มันจะ มันก็ไม่เกี่ยวกันครับว่าว่ามันจะกัดพวกดินมันจะทำปฏิกิริยากับสารตรงนี้นะครับ
อ๋อ คือเชฟหมึกดำเขาบอกว่า น้ำเกลือเนี่ยไม่ได้ช่วยนะครับในเรื่องของรสชาติของอาหารแต่ว่าช่วยในการล้างนะครับพวกดินนะครับพวกเศษฝุ่นละอองต่างๆนะครับในเห็ดนี้ให้มันออกไปนะครับหมดจดทีเดียวเชียวนะฮะซึ่งใช้ในการทำปฏิกิริยาอะซิทิลอะบาดิลอะบาเนตใช่ไหมพี่
ฮะ
นะครับเป็นสารชนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมอย่าให้ผมพูดซ้ำนะเพราะว่ามันเป็นชื่อสามัญทางยาที่เรียกได้ยากมากนะฮะเอาเป็นว่าเอาไปล้างน้ำเกลือนั่นแหละฮะ
ต้องปาดตีนมันก่อน
มีเศษดินเศษใบไม้ใบหญ้านะครับติดเอาไว้ แล้ววันนี้ครับเราจะมีอาหารเมนูเด็ดครับมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันครับเป็นอาหารป่าอาหารพื้นบ้านของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เตรียมสมุดเตรียมปากกาให้พร้อมครับวันนี้เรามีเชฟชื่อดังครับ เขาคนนี้มีชื่อเสียงมากๆครับทำอาหารได้อร่อยมากครับพบกับเชฟหมึกดำครับสำราญพิมพ์จำปาครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อยนะฮะของเรานะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมครับครับ
วันนี้ครับพี่น้อยครับ
ครับผม
หรือว่าเชฟหมึกดำนะวันนี้เมนูอะไรครับวันนี้จะทำให้เรากินครับ
วันนี้จะแกงเห็ดครับเห็ดป่าครับ
แกงเห็ดป่าแล้วฮะ
ครับผมครับ
แกงเห็ดป่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้างฮะ
เครื่องปรุงนี้ก็มีพวกพริก อันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรอีตู
นี่นะฮะ ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักนะฮะใบแมงลักนะฮะแล้วก็ที่สองครับ
ใบแมงลักนะครับแล้วมี ตอนนี้พริกเอาไปแล้วครับ
พริกครับพริกนะฮะ
นี่ก็มี
พริกแล้วก็
ใบผักติ้วครับ
ผักติ้วนะผักติ้วภาคอีสานเราเนี่ยหาพบได้ตามป่าตามเขานะฮะ
น้ำปลา
น้ำปลาครับน้ำปลาดีนะฮะน้ำปลาดี
ก็มีพวกเกลือ
เกลือครับเกลือนะครับท่านผู้ชม
น้ำปลาร้าครับ
น้ำปลาร้านะอันนี้ขาดไม่ได้ครับเห็นแล้วแหมอยากจะฉีกต่อนมากินสักนะ สุดท้ายครับขาดไม่ได้ใช่ไหมพี่น้อย
ครับ
เชฟหมึกดำของเราเห็ดครับที่เราบุกป่าฝ่าดงครับโดนแตนโดนต่อต่อยเอาแล้วครับนี่นะฮะ
เห็ดครับ
ในที่สุดก็ได้มาแล้วนะฮะขั้นแรกครับผม ขั้นแรกทำอะไรฮะ เชฟหมึกดำครับหลังจากที่เรานำเห็ดไปล้างแล้วล้างด้วยน้ำเกลือแล้วจากนั้นเราเอาเห็ดมาทำอะไรฮะ
เอามาคือมาใส่หม้อแล้วตั้งเตาครับ
ตั้งเตา
ตั้งเตาที่มีไฟพอสมควรนะครับ
ไฟพอสมควรนะไฟอ่อนไฟอ่อนๆหรือว่าไฟปานกลางไฟแรง
พอไฟปานกลางครับอย่าแรงเดี๋ยวมันจะไหม้หรืออะไรก่อนนะครับ
ไฟปานกลางนะฮะ อ๋ออ๋อใส่น้ำไหมฮะหรือว่าใส่แค่เห็ด
ใส่ใส่อยู่ครับเดี๋ยวก็
อ๋อ
ใส่แค่นิดเดียวครับไม่ต้องใส่เยอะครับ
ใส่นิด ท่านผู้ชมแก้วเดียวพอนะแก้วเดียวก็เพียงพอแล้วนะสำหรับเห็ดเพราะว่าเห็ดก็มีความชุ่มชื้นของน้ำนะครับตามธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะ
ครับผมครับ
ครับผมรอสักประมาณกี่นาทีฮะ
ก็ช่วงนี้ก็ปรุงเครื่องปรุงไป
โอเคนะครับ
ได้เลยครับไปเรื่อยๆครับ
ปรุงเครื่องปรุงรอนะท่านผู้ชมฮะ ครับ
ใส่มาครับ
ขั้นแรกนะฮะ
ครับก็ใส่พอประมาณครับใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะครับ
ครับผมโชว์ท่านผู้ชมให้ดูหน่อยฮะพริกของเราแดงจึงเคืองขนาดไหนแดงนะแดงจึงเคืองคือแดงมากนะฮะภาษาอีสานนะฮะ
ไม่ ไม่ไม่ใช่แดงปี๊ดเลยเหรอ
แดงปีดอ๋อไม่ใช่ฮะเชฟหมึกดำเนี่ย
อืม ก็ใส่ไปครับใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะครับ
อ่าครับใส่ไป ครับผม ต่อไปครับเชฟหมึกดำครับ ใส่น้ำปลาครับ
ใส่น้ำปลาครับ
น้ำปลาแท้นะฮะ
ใส่นะครับ
อืมใส่ไปแล้วฮะ ใส่เยอะไหมฮะเชฟหมึกดำฮะ
ก็พอประมาณครับดูที่เห็ดครับ
พอประมาณดูที่เห็ดประมาณเห็ดเราเยอะเราก็ใส่เยอะหน่อยอ่านะครับ
ครับ ถ้าเห็ดเยอะก็ใส่เยอะครับครับผมครับ
ใช้ตามตามใจชอบนะฮะรายการเราจะไม่ต้องฟิกว่าเอ๊ะเราต้องใส่เท่านั้นเท่านี้เอาตามใจชอบใครชอบเค็มรักเค็มใส่น้ำปลาไปเลยเอาต่อไปครับน้ำปลาร้า
ครับ น้ำปลาร้าครับ
เห็นแล้วนะครับอยากจะฉีกตอนกินสักสองสามตอนก่อนได้ไหมฮะ
ปลาร้านี่ก็ ไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่ครับน้ำปลาร้าครับ
นี่น้ำใส่เยอะ ใส่ใส่ตอนไหมฮะใส่ตอนไหมฮะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ต้องใส่ตอนนะอ๋อ
ใส่น้ำ
คือตอนตอนนะตอนก็คือชิ้นนะฮะชิ้นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ ภาษาอีสานเรา
หยอดเกลือสักนิดครับ
ต่อไปจอดเกลือครับเกลือนี้มีไอโอดีนไหมฮะ
ครับมีความนัวความอะไรของเกลือครับ
มีความ ความนัวครับนัวก็คือความกลมกล่อมนะฮะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะฮะ ภาษาภาษาอีสานเรานะฮะ นัวก็คือกลมกล่อมนะทำให้มันกลมกล่อมขึ้นนะฮะ
เอาไว้
ผักติ้วนะฮะ
ครับ ครับ นี่ไป
ผักติ้วกูจีหอดมือนี้ไผสิสนใจ
ใส่ไว้ครับก็
ต่อไปฮะ เชฟหมึกดำ
แล้วก็ปิดไว้รอรอมันเดือดก่อนนะครับ
เอาฝาหม้อปิดเอาไว้ครับ
นี่ก็ปิดไว้รอ
ปิดไว้เมื่อไหร่จะเปิดครับ
ก็รอมันเดือดขึ้นมาก่อนนะครับครับผมครับ
รอมันเดือดก่อนคือมัน ลักษณะคือฝาหม้อจะปุ้ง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 ขึ้นมาใช่ไหม
ครับครับดูไอของมันจะขึ้นมาแล้วเราค่อยมา
อ๋อ อ๋อ ครับผม
ชิมดูแล้วก็ปรุงดูอีกทีหนึ่งครับ
ชิมดูอืมครับครับก็คือช่วงเวลาที่ภาษาโรงงานก็คือ คิว ซี มามาตรวจคุณภาพว่าเอ๊ะรสชาติโอเคไหม
ครับครับ ครับผมครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ่า
แล้วก็ตรวจดูว่าชิมดูว่ารสชาติเป็นไง
เออครับ
ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะชอบรสชาติแบบไหนเปรี้ยว
ครับผม ครับผม อืม
เค็ม
เปรี้ยวก็ใส่มะนาวใส่
อะไร ใส่พวกมะขามใส่พวกใบพวก
มะขามอ่ามะขามนะฮะ ถ้าถ้า
ทั่วไปได้ครับ
ใส่มะนาวได้ไหมครับเชฟหมึกดำ
ใช้ไม่ได้ครับ
จะไม่เข้านะ
ครับมันไม่เข้ากันกับพวกต้มพวกแกงเลยครับมะนาวครับ
ครับ ต้องทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมนะว่าเอ๊ะท่านผู้ชมบอกว่าถ้าชอบเปรี้ยวต้องใส่มะนาวแต่ว่าอาหารอีสานของเรานะครับซึ่งมี อาหารป่าเนาะเชฟหมึกดำฮะ
ใช่ครับผมครับ
เราจะใช้มะขามเปียกนะใช้มะขามดิบเป็นการสร้างความเปรี้ยวให้กับอาหารนะพวกมะนาวอย่างนี้ใช้ไม่ได้น้ำส้มสายชูใช้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่เข้ากันใช่ไหม
พวก ใช้ไม่ได้ ครับใช้พวกได้พวกพวกใบไม้ที่เปรี้ยว
อืม อ่าใบไม้ที่เปรี้ยวอย่าง
ครับได้ใบมะขามได้ครับ
ใบมะขามนะฮะ อืมนะครับต้องทำความเข้าใจนะว่าอาหารแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเราจะใช้ความรู้สึกว่าเอ๊ะเรา อยากเปรี้ยวเราใส่มะนาวใส่น้ำส้มสายชูตรงนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่นะต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะฮะเอาละครับเดี๋ยวต้องรอให้มันเดือดก่อนนะฮะ อืม
น้ำส้มตำ
นะ อ่ะเชฟ
หยิบใส่เลย
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราทำเห็ดนะครับเอาไปต้ม
ครับ
ตำบักพริก
ระหว่างที่รอครับเราก็มาตำส้มตำกินกันก่อนฮะวันนี้ผมก็ได้รับเกียรติจากแม่บ้านนะครับจากบ้านอะไรฮะ
น้องแวงใหญ่
บ้านหนองแวงใหญ่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมานั่งเป็นคณะกรรมการครับตรวจสอบรสชาติว่ามันจะแซ่บไหมแมันบอ
แซ่บ
แซ่บบอนะครับเดี๋ยวดูฮะว่ามันจะแซ่บไหมให้คุณแม่เป็นคนตัดสินใจนะฮะ
ตำแซ่บ
นะครับเชฟหมึกแดงครับโอ้ยหมึกดำสิเออลืมไป มีใส่อะไรบ้างฮะเนี่ย
ตอนแรกก็มีพริกมี
กระเทียม
พริกพริกใส่เยอะไหมฮะพริก
กระเทียมครับผม ก็ พอประมาณครับดูที่
พอประมาณนะฮะ
ประมาณพอดี
กินของมะละกอนะครับ
ชิ้นของมะละกอมะละกอเยอะ
ใครชอบหรือไม่ใครก็ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ
อืมครับอย่างที่เราบอกครับรายการของเราจะไม่ฟิกว่าใส่นั่นใส่นี่ปริมาณเท่าไหร่เพราะว่ามันแล้วแต่ลิ้นแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะฮะเราจะบอกแค่ว่าใส่อะไรบ้างนะครับ
กระบอกเจีย
ส่วนผมนั้นชอบแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆหวานๆครับรวมกันครับเป็นสามสหายสามรสกันเลยทีเดียว
ต้องชูรสจะมาแล้วต้อง
นะครับ เครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับเชฟหมึกดำฮะช่วยสาธยายอีกทีนึงฮะ
มีเครื่องปรุงก็มีปลาร้าน้ำปลา
ปลาร้า น้ำปลานะฮะ
มะนาวมะเขือเทศนะครับ
มะนาวมะเขือเทศมะนาว มะเขือเทศนะฮะหั่นเป็นชิ้นๆนะสำหรับปลาร้านะท่านผู้ชมครับต้องฝากนิดนึงนะครับเรื่องราวของปลาร้านะครับทางที่ดีแล้วควรเอาไปต้มให้สุกก่อนนะครับเพราะว่าจากการจัดอันดับของ กระทรวงสาธารณสุขนะพบว่านะครับชาวอีสานเรานั้นเป็นมะเร็งท่อน้ำดีติดอันดับหนึ่งของโลกนะครับแพทย์สันนิษฐานว่าเกิดจากการกินปลาร้าดิบนะครับฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวนะครับว่าปลาร้าดิบ จะทำให้อร่อยหรือว่าปลาร้าสุกนั้นจะทำให้รสชาตินั้นเสียไป ทางที่เซฟเอาไว้ก่อนนะครับกินปลาร้าที่ต้มสุกแล้วนะเพื่อสุขภาพเพื่ออนามัยของท่านผู้ชมนะฮะฝากไว้ด้วยนะฮะ ต่อไปครับใส่อะไรครับ
น้ำปลาครับ
น้ำปลานะฮะ น่น้ำลายไหลเลยทีเดียวฮะท่านผู้ชมฮะ ใส่ปลาร้าซึ่งเป็นปลาร้าต้มสุกแล้วนะอันนี้ต้มสุกแล้วนะผู้ชมฮะ
เอาปากเลยนะ มาชูรสก่อนนะ
ได้ได้ได้บ่ต้อง บ่ต้องได้จ้ะบ่ต้องเด้อ ผงชูรสไม่ต้องใส่ใช่ไหมฉากใส่ผงชูรสที่ อะไรอ่านะครับ
ใส่พร้อมกันเบิดเลย
ถึงจะรู้ว่าผงชูรส ไม่มีประโยชน์แต่ว่านิดๆหน่อยๆครับพอเป็น ใช่ไหมเชฟหมึกดำครับใส่นิดเดียวใช่ไหมฮะ
ใส่ได้ครับใส่ได้ครับส่วนก็บางคนก็ไม่ทานผงชูรสครับ
ใส่ได้ใส่ได้นะฮะ อ่าครับแต่ว่า พื้นบ้านครับพื้นบ้านจริงเขาใส่นะฮะคือ อาจจะไม่ต้องชีวจิตมากใส่นิดเดียวพอครับนิดเดียวพอ สร้างรสชาติให้มันกลมกล่อมหรือว่านัวนะ น้ำตาลอืม แล้วก็ มีน้ำตาลนะครับน้ำตาล เส้นมะละกอแต่ละเส้นนั้นจะมีความไม่เท่ากันนะครับมันจะไปทิ่มในเหงือกของท่านมีความใหญ่มีความบางมีความหนาต่างกันทำให้ส้มตำมีความกรอบมีรสชาติที่อร่อยมากขึ้นนะอันนี้คือทริคเด็ดครับจากส้มตำ ของเชฟหมึกดำใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผมครับ เอาเป็นไงครับคุณลองชิมดูไหมครับ
นะครับ นะครับผมนะฮะเดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับผม อ่านะนะนะ
จะเป็น
อ่ะยายยายเอายาย
เอาใจครับ
เดี๋ยวนะครับให้ เชฟหมึกดำครับหลังจากที่ตำเสร็จแล้วครับเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านส้มตำนะครับ ในบ้านหนองแวงใหญ่แห่งนี้นะฮะ ลองชิมดูฮะคุณยาย แซ่บบ่ อ่า
อร่อย
เป็นยังไงบ้างคุณยาย
แซ่บ
แซ่บนะครับ ขาดอะไรไหมฮะขาดอะไรไหมเติมอะไรอีกไหม
ขาดชูรส
ขาดชูรสนะเชฟหมึกดำทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าโอ้ยผม
ตากหลายยาวตอนมา
ท่านผู้ชมครับถ้าทีวีมีกลิ่นผมอยากให้มีกลิ่นจริงเพราะว่ากลิ่นตอนนี้มันหอมมากๆฮะ น่ารับประทานจริงอ้าวคุณยายฮะอีกท่านหนึ่งฮะ อามเข้าไปเป็นไงคุณยาย
พอดีบอก
แซ่บบ่
อร่อย
อร่อยโอ
คุณยาย้มีกับแก้มอยู่
เสีย
อ่าฮะ นี่ครับหน้าตาของมันฮะ หน้าตาของส้มตำพื้นบ้านเราฮะ อาจจะไม่มีสีสันมากมายครับแต่ว่านี่คือวิถีชีวิตของพื้นบ้านจริงอาจจะไม่มีปูม้าไม่มีปูทะเลไม่มีนู่นไม่มีนี่แต่ว่านี่ครับ ส้มตำแท้ๆ original นี่คือแบบนี้ฮะ ขั้นตอนต่อไปครับเชฟหมึกดำครับ
ครับผมครับ เดี๋ยวจะชิมก่อนนะครับว่าใครรสชอบรสชาติแบบไหนครับก็จะได้
อืม อืม ครับชิมก่อนนะชิมก่อนปรุงนะฮะ
อ่ะ คุณแจ็คลองชิมนะครับ
ครับผม ลองชิมดูนะฮะ
ครับผมครับ
เข้มข้นมากฮะ
ยังไงครับขาดเหลือเกินอะไรบ้างครับ
ขาด ไม่ขาดแล้วพอดีแล้วเชฟหมึกดำฮะ
ครับเดี๋ยวครับผมลองชิมดูก่อนนะครับ
ครับผมสำหรับผมโอเคนะแต่ว่าสำหรับเชฟหมึกดำนี่เขามีลิ้นที่พิเศษมากฮะขาดอะไรมั้งฮะ
อืมพอดีแล้ว
พอดีแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปครับเชฟหมึกดำครับผม
ครับ ร้อนครับ ไข่แมงลักครับ
ใส่ใบแมงลักนะฮะใบแมงลัก หรือว่าผักอีตู่บ้านเรานะฮะใส่ลงไปเลยฮะ หอมมากๆท่านผู้ชมฮะ ใบแมงลักนี่เขาไว้ใส่อะไรมั่งครับเชฟหมึกดำฮะ
ก็ใส่ได้เยอะครับประเภทแกงอ่อม
แกงอ่อมนะฮะ
ครับหรือนึ่งปลานึ่งอะไรก็เอาไว้รองอะไรก็ได้ครับ
อื ม อย่างในขนมจีนใส่ได้ไหมฮะผมเห็นเคยเอ
ได้ครับกินกับน้ำยากะทิน้ำยาไก่ก็กินได้หมดนะครับ
อ อืมท่านผู้ชมครับผมชอบมากใบแมงลักเนี่ยใส่ขนมจีนเนี่ยเป็นอะไรที่มันลงตัวมากๆครับแล้วกินกับส้มตำนะท่านผู้ชมครับ พูดแล้วน้ำลายไหลฮะ
เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
ครับผมครับ
ปิดไว้ใช่ไหมฮะ
ครับปิดเลยครับแล้วก็ยกลงได้เลยครับ
ปิดไว้นะฮะใส่แบบอืมโอเคครับ ท่านผู้ชมครับไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นครับเห็ดชิตาเกะ เห็ดอิรินจินะฮะหดหดอะไรล่ะเห็ดออรินจินะฮะ นี่คือเห็ดพื้นบ้านเห็ดป่าของบ้านเราฮะน่ากินแล้วก็อร่อยรสชาติเชื่อว่าไม่แพ้กันแน่นอนฮะ
ครับผมครับนี่ครับเป็นเสร็จแล้วครับก็ยกลงคือตักรับประทานได้เลยนะครับ
ตักรับประทานได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
ดูครับหน้าตา เปิดให้ดูหน้าตากันอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหเหลืองอลามฮะ ดูนะครับสีเหลืองของเห็ดนะครับตัดกับสีเขียวของใบแมงลัก ท่านผู้ชมฮะ
พร้อมที่พร้อมที่จะตักรับประทานได้เลยครับ
ผมจะตักนะฮะ มีขั้นตอนการตักไงฮะเชฟหมึกดำฮะ
คงไม่มีนะครับ
ไม่มีนะนึกว่าจะมีสูตรเด็ดนะไม่มีนะตักได้ตามใจชอบนะ
ตักตามใจชอบใครใครชอบเยอะก็
อ่า ตักเยอะเลยนะฮะ
ตักเยอะครับกินได้เลยครับ
สำหรับผมนี่ถ้วยเดียวคงไม่พอครับอย่างน้อยต้องสามถ้วยนะฮะ ดูฮะดูดูดู ดูฮะ ดูครับน่ารับประทานมากๆนะฮะสำหรับแกงเห็ดมีชื่อเป็นทางการว่าไงครับเชฟหมึกดำฮะ แกงเห็ดอันนี้
คงไม่มีชื่อหรอกครับเพราะว่า อาหารป่าตามธรรมชาติจะให้วิตามินดีกว่า
อ๋อ เออทางนั้นผมขอตั้งชื่อนะฮะ แกงเห็ดป่ามหาอร่อยนะครับบายเชฟหมึกดำนะฮะท่านผู้ชมนะฮะสามารถที่จะขอสูตรจากทางรายการของเราได้นะฮะโดยผ่านเชฟหมึกดำของเราเชฟมือหนึ่งของเราเลยนะฮะ
ครับขอบคุณมากครับ
ท่าน ครับถ้ามีใครสงสัยนะครับสูตรจดไม่ทันหรืออย่างไรนะฮะสามารถติดต่อเชฟหมึกดำได้แต่ว่าชั่วโมงนี้ครับเป็นช่วงโมงแห่งความสุขของเราจริงฮะเดี๋ยวเราเอาไปตั้งนะครับในสำรับแล้วก็ทานอาหารร่วมกันเลยดีกว่านะฮะไปครับ
ครับครับเชิญครับ
เจ๊ผู้ใหญ่บ้าน
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่บากบั่นจากฝ่าฟันครับจากป่ามาสู่ห้องครัวครับวันนี้เราได้เมนูต่างๆกองอยู่บนหน้าผมแล้วฮะแล้ววันนี้รู้สึกอบอุ่นมากครับที่มีพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบ้านนะครับที่มีความเชี่ยวชาญในการหาเห็ดแล้วก็ประกอบอาหารมานั่งรับประทานด้วยกันกับผมนะฮะวันนี้รู้สึกว่า ทั้งอิ่มทั้งอร่อยจริงๆครับสำหรับอาหารพื้นบ้านของเราภูมิปัญญาชาวบ้านของเราก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนั้นติดตามของเรานะครับรายการของเราไปเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการของเรานะฮะได้ที่ช่อง Food Planet นะฮะ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานทุกคนนะฮะแล้วก็พี่ๆน้องๆชาวบ้านนะฮะลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ